เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่เราทุกๆท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการล็อกกล่องแบบขั้นเทพนะครับแบบไม่มีวันเปิดได้กันเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยนะครับจริงๆที่เราต้องเตรียมก็คือ กล่องนะครับกล่องจริงๆเลยนะครับ shulker ครับ piston ครับแล้วก็ button ครับ แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะครับที่เอาไว้กลบเกลื่อนนะครับ แล้วก็ดาบ diamond 1ดาบนะฮะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วในการทำนะฮะ โอเค เนี่ยผมจะไม่ได้ลง mod อะไรไว้เลยนะครับกล่องนี้ก็สามารถเปิดได้ปกติเลยนะฮะ โอเค แต่แรกครับคุณต้องดูว่าเวลา shulker ตายครับมันจะตายยังไงครับ ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวรอมันเปิดมาก่อนนะครับตึ๊บ จะเป็นยังไงครับ อ๋อแล้วก็ฆ่ามันปุ๊บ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 นี่ มันก็จะหันข้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เอาใหม่ วางตรงๆกันปุ๊บแล้วฟันมัน หันข้างๆ มันจะหันไปทางขวานะฮะ อย่างนั้นก็วางไปเลยนะครับแล้วเวลาตายมันจะหันไปทางขวาเนาะ แล้วก็วางไอ้ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับว่าเราต้องมาฆ่ามันตรงนี้นะฮะ ใช่ป่าวะ ลองข้ามนั่นมันวาร์ปไปแล้วนะครับ ก็ เอาใหม่นะครับ กระตุกนิดน้อยนะโอเคมันจะหันไปทางขวานะครับ ก็ให้คุณนะครับ ทำการ วาง shulker ครับ แล้วก็วางกล่องไว้ครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ครับ ดันเข้าไปเลยนะครับนี่ให้มันเข้าไปอยู่ในนี้นะฮะ นั้นครับก็ฆ่าไอ้ตาไลนี่ก่อนนะฮะ โอเคเลยนะครับ หลังนั้นครับ เป็นด้านนี้ใช่ไหมแล้วก็ปิดข้างหลังไว้เลยครับ ข้างๆไว้ด้วยครับ ข้างๆนี้ไม่จำเป็นมั้ง เนาะ แล้วก็เตรียมเขาเรียกว่ายาล่องหนไว้นะครับ ยาล่องหนนะฮะยาล่องหนนะฮะ ยาล่องหนเท่านั้นนะครับ ปรับปิง แล้วก็เอาดาบเนี่ยกดไปที่กล่องรัวๆนะฮะ จนกว่าไอ้ shulker ที่อยู่ข้างในนี้จะตายครับ นะพอมันตายเสร็จปุ๊บ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ศพก็ยังอยู่กล่องก็เปิดไม่ได้แล้ว นะครับ ก็ครับกล่องก็ เสร็จสมบูรณ์แล้ว ไม่เปิดไม่ได้แล้ว นะครับ วิธีนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับ เป็นวิธีที่เจอมาเลยนะครับเจอเองด้วยนะครับ ค้นพบวิธีนี้ด้วยตนเอง <laughs> ก็เฟี้ยวเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย ฮ่าฮ่า กล่องนี้ไม่มีวันเปิดได้แล้วครับ เพราะว่า ศพของชูเกอร์นะครับ ยังคาอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่า เนี่ยตอนที่มันยังมีร่างใช่ไหม แล้วตอนมันตายครับ มันจะตายไปเลยใช่ไหมครับ แต่ร่างที่ล่องหนนะฮะร่างที่มันล่องหนนะครับ เนี่ยร่างที่มันล่องหน ปุ๊บ แล้วพอมันตายครับ ศพมันจะยังอยู่นะฮะ ซึ่งบั๊กนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนเกาะของมันก็ยังอยู่นะฮะ เลยทำให้เราเนี่ยเปิดกล่องไม่ได้นะครับ ถึงจะพยายามนะฮะ พยายามเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกนะครับ ก็เอาไว้แกล้งเพื่อนได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ใครชอบครับ กดไลค์ Subscribe แชร์ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ และกระทืบไลค์ด้วยนะครับ โอเค ฝากกดติดตามด้วย โอเค ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ